สวัสดีครับ วันนี้เรามีสินค้ามานำเสนอครับ เป็น 2 สินค้าที่จะทำให้สวนของท่านเนี่ยสวยงามมากยิ่งขึ้นครับ เรามาดูตัวแรกกันนะครับผมรายละเอียดตัวแรกกันเลยนะครับ เป็นเครื่องตัดหญ้าไร้สาย 20 โวลต์ Together นะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง imax นะครับ ตัวนี้น้ำหนักเบามากๆครับ ผู้หญิงก็ใช้ได้นะครับ น้ำหนักเพียง 2.3 กิโลกรัมเท่านั้น ที่สำคัญนะครับ เสียงเงียบเงียบกว่าเครื่องตัดหญ้าทั่วไปนะครับถึง 60 เท่าเลยนะครับผม ตัวเครื่องสามารถยืดเพิ่มได้อีกถึง 35 เซนติเมตรเลยครับ เป็นระบบ charger นะครับผมแต่ใช้ได้ต่อเนื่องเกือบทั้งวันเลยครับ ใบนะครับจะเป็นในตัวนี้จะแถมให้ 2 แบบครับ เป็นแบบเอ็นแล้วก็เป็นแบบอลูมิเนียมนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับเป็นแบบ 20 โวลต์ Together นะครับ สามารถใช้ร่วมกับสินค้าของ imax นะครับได้มากมายเลย และมาดูตัวต่อไปกันนะครับผม จะเป็นกรรไกรตัดกิ่งสูงนะครับที่ยืดได้ถึง 102 เซนติเมตรเลย ตัวนี้เป็นใบมีดนะครับแบบเหล็ก SK5 นะครับผมจะแถมให้เป็น 2 ตัวนะครับ ก็คือจะติดที่กรรไกรอยู่แล้ว 1 ชิ้น และก็แถมไปเพิ่มอีก 1 ใบ ที่อื่นไม่มีแบบนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับตัดง่ายมากๆนะครับ มีโช้คช่วยนะครับ ตัดสบายไม่เมื่อยนะครับผมด้ามจับกระชับมือมากๆเลยครับ ถือคล่องสบายๆเลยครับ ผู้หญิงใช้ได้นะครับ เพราะน้ำหนักตัวนี้เพียง 1.5 กิโลกรัมเท่านั้น ผลิตจากประเทศญี่ปุ่นทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะทำประโยชน์ให้กับสวนของคุณอย่างมากนะครับ ท่านใดนะครับสนใจสามารถติดต่อสอบถามและสั่งซื้อเข้ามาได้ที่ inbox เลยนะครับ